คนเลยนะครับ ที่สนับสนุนผลงานของพวกเรานะครับ ก็ดีใจแทน นักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนที่ผลงานของพวกเรา ก็เป็นที่ชื่นชอบของแฟน
แต่ผมว่าสมการรอคอยมาก
นะเล็ก
มีภาพอะไรอย่าง
เล็ก
ดีใจครับดีใจเพราะว่า ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาเราตั้งใจทำงานกันอย่างเต็มที่แล้วเรารู้สึกว่า เราเหนื่อยกันมากเราก็อยากให้คนดูมีความสุขในผลงานของเราแล้วตอนนี้มันก็ รู้สึกมีความสุขนะที่แบบได้เห็น feedback ได้เห็นคนดูอะไรอย่างเงี้ยครับ
เองเรารู้สึกยังไงบ้าง EP ที่ผ่านมาทุก EP เลย
รู้สึกยังไงครับ
ในฐานะที่กลายเป็นคนดูแทนนักแสดง
มาก
เออ
แล้วก็รู้สึกว่าหมั่นไส้เราทำ หมั่นไส้เราทำ
ในฐานะบอส เออในฐานะหมั่นไส้ตัวเอง
หมั่นไส้เราทำ
แล้วครับ เพราะว่า
หน้าหมั่นไส้ ความเกิดหน้า
เดี๋ยวสิไอ้เหี้ย
คุยครับก็
เดี๋ยวคุย
ส่วนใหญ่ก็เราก็จะคุยกันในโซเชียลกันนั่นแหละ
ไม่เอากูไม่รับ
เราก็จะพูดคุยกันผ่านโซเชียลนะครับแบบ
กูยังไม่รับ
มีการไปแซวกันหรือว่า ไปพูดถึงกันอะไรอย่างเงี้ยครับแบบในเพจหรือแบบในแพลตฟอร์มอื่น
เราก็อ่าน feedback ด้วย
ๆใช่ครับทุกวันนี้ก็ยังอ่านครับตอนไม่ on ก็อ่าน เพื่อแบบมีคนดูย้อนหลังอะไรอย่างเงี้ย
อะไรคุณก็อยากเป็นใหม่เนาะ
ทำไมอ่ะ
อยากกิน
อยาก
ทั้งตัว
อยากพับเป็ด
ไม่อยาก
อยากพับเสือ
อยากพักเออเสือได้ แต่ว่า แต่อยากอยู่หลัง เออ อยากอยู่ ทำไม่ได้มันติด คืออยากอยู่ชิดกำแพงที่แบบ สิงกันนะ
กำแพง
เออ
เนี่ย
เนี่ย
ขอบคุณ ก็ดีใจที่ทุกคนชอบ ก็เป็นแค่การแสดงนะครับ เป็นแค่การแสดงนะครับ
เราจะได้เห็นคุณแซ่บๆในซีรีส์เรื่องนี้
ก็ มันก็จะค่อยๆน้อยลงไปเรื่อยๆครับ
spoil EP ต่อไป
spoil ไม่ได้
ไม่ได้เลยเหรอ
บอกได้แค่ว่ามันจะเข้มข้น เรื่อยๆจนมันจะไม่เหลือน้ำเข้มข้นไปเรื่อยๆ
เออ
เคี่ยวกันเคี่ยวกัน
มันจะเปลี่ยนมันจะต้องเพิ่มพริกเพิ่มอะไรเพิ่มไปอีกไหม
เพิ่มพริกเพิ่มพริกเพิ่มพริกเพิ่มผักเพิ่มตะไคร้ใบมะกรูดมะนาว
ได้แล้วสาระ
สาระไม่มีหรอก ถ้าสวยธรรมดาเดี๋ยวมันไม่พูดถึง เราเป็น
เดี๋ยวไม่ขึ้นเหตุเหรอ
ชาวอยุธยาเดี๋ยวเราต้องทำอะไรที่เป็นพิเศษจะได้ขึ้นเทรนด์ X
ให้ได้มีคนแคปคนไรเนาะ
หมายถึงพูดถึงว่าถามว่าพระสนมศิวดีทำเล็บที่ร้านไหนเนี่ยทำเล็บที่ร้านไหนในอยุธยาไปบ้าง
คนก็จะตามรอยอีกทีนี้
ได้ว่าไปทำเล็บที่ร้านไหนเนี่ยประจำ
ก็ดูเป็นมีมเนาะเป็นการสร้างมีมกันเนาะ
ครับครับตอนล่าสุดก็เป็นมีม เอาตามสบายแต่โยม ขอโทษนะครับ อันนี้เป็นการเพียงแต่การแสดงนะเราก็ทำหน้าที่ของเราเต็มที่เผื่อมีใครดราม่าอย่าดราม่าเลยนะจ๊ะ เอาความสนุกเนาะ
ก็บอกให้เป็นมีมไป
แล้วปล่อยให้มันมีไฟก็ดีใจที่แบบ คนอิน ใช่ครับ
แบบสแกนละเอียดแต่ว่าดูจริง
ครับ
เราก็หวั่นดราม่าเลย
ก็มีดราม่าเล็กน้อยเล็กน้อยแต่ว่า
เออ
เราเขียนมาตั้งแต่ตอน EP ก่อนเริ่มฉายแล้วว่าเป็นเพียงแค่การแสดงแล้วก็เป็นแค่การเขาเรียกว่าเป็น inspiration มาจากประวัติศาสตร์ก็คือไม่ได้อาจจะไม่ได้เหมือนประวัติศาสตร์จาก 100% ใช่ครับ ก็มีเล็กน้อยบ้างแต่ว่าคนดูส่วนใหญ่เข้าใจ ครับผมว่ามันเป็นช่วงชีวิตในวัยเด็กมากกว่าครับมันเป็นช่วงชีวิตในวัยเด็กที่ ว่าทุกคนก็คงไปเจอความผิดหวังอ่ะ โอ้ตอนนี้ก็ สบายๆครับ ส่วนตัวเป็นคนคิดเยอะไหมก็เยอะนะ ก็ด้วยอายุที่มากขึ้นผมว่าเราก็เริ่มเป็นคนที่แบบ มันคงไม่ได้มีแค่ เรื่องของความรักอย่างเดียวแล้วในชีวิตมันจะมีเรื่องอื่นเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเรื่องงานเรื่องสุขภาพด้วย ว่ามันก็ต้อง เอามารวมกันแล้วถ้าชีวิตมัน happy มันก็โอเค ก็ happy ทุกอย่างครับก็เรื่อยๆ
เรามีความรักเราคิดเยอะถึงขั้นไหนพี่ฟิล์ม
ตอนนี้เหรอ ก็ไม่คิดอะไรแล้ว ตอนนี้รู้สึกว่า พออายุ30แล้วอ่ะรู้สึกว่าร่างกายไม่ค่อยเหมือนตอนเด็กๆก็
เออ
รู้สึกว่าแค่มีเวลาได้นอน ได้กลับบ้านได้กลับไปเล่นกับแมวก็มีความสุขแล้วทุกวันนี้ความรักของผมคือ
ก็พอแล้ว
รักแมว รักตัวเอง คือทุกวันนี้มันแบบมันเหนื่อยมากจนรู้สึกว่า อยากอยู่บ้านตลอดเวลา
ก็คือทำงานเสร็จกลับไปนอนตื่นมาทำงานต่อ
ใช่แล้วก็บางทีก็ ตื่นไปเล่นกับแมวก็นอนอยู่ห้องแมวแบบเล่นนอนเล่นอยู่ห้องแมวทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ที่เห็นได้ชัดตรงนี้ นอกจากความออร่าความฮอตในซีรีส์แล้วสีผม
เปลี่ยน
เดี๋ยวนี้เป็นความวัยรุ่น
นิดนึงก็ปิดเทอมแล้วก็ขอทำอะไรนิดนึงแต่ว่า
โอ้ยหนุ่มมหาลัย
พร้อมครูอนุญาตแล้ว
คุณครูอนุญาตแล้วคุณแม่อนุญาตแล้วครับ
เดี๋ยวเปิดเทอมไปย้อนกลับ
ใช้คำว่าปิดเทอมแล้วเปิดเทอมก็กันมาจังหวะถ่ายละครในซีรีส์มันไม่ได้แบบไม่ได้สวยงามในกล้องเรา ทำอย่างนี้
ส่วนมากไม่ค่อยเห็นสีผม ได้เปลี่ยนครั้งนี้เป็นรอบที่สอง
จริงๆเคยทำมาก่อนหลายครั้งแล้วครับแต่ว่าผมว่าคุณน่าจะมาสังเกตเห็นตอนที่ผมทำสีอ่อน แล้วก็เลยเป็นภาพจำ แต่ว่าหลังจากนั้นก็ อยากนะแต่ว่าผมคิดว่าไม่น่าเร็วๆนี้เพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวหัวล้าน
แต่คุณบอกว่าทำเพราะว่างามจริงๆไม่ใช่ทำเพราะว่าอยากดูออก
เพราะว่าอยากนอนอยากหัวล้าน
มาในเวทีแล้วอ่ะ
ในเวทีว่า
แล้วแฟนได้เห็นสีผมเขายัง
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
เป็นไงบ้าง
ก็ชอบนะทุกคนบอกว่า ก็แปลกตาดีแล้วก็รู้สึกว่า เหมาะรู้สึกว่าทำให้ดูสดใสขึ้น
สดใส
ครับ
แต่คนบอก
เหมือนอายุมันอันนี้ลงเลย
หน้าเด็กลงเขาบอกหน้าดูเด็กลง20
เราก็
ปีอ่ะ
แล้วเดี๋ยวนี้
รู้สึกอย่างนั้นไหม
รู้สึกครับรู้สึกว่าตัวเองเด็กตลอดเวลาแต่ว่าร่างกายไม่ค่อยไม่ยอมเด็กตาม ร่างกายบอกว่าแก่ นอนนะแก่
กลายเป็นว่าหน้าเด็กแต่ว่าสุขภาพ
เตรียมตัวนะ
ตะกี้บอกจะเลี้ยงข้าวไม่เลี้ยงแล้ว
แสดงว่าตอนนี้เรา
ไม่เรียนกันนะก็
แสดงว่าตอนนี้เรากำลังต่อสู้กับวัยอยู่
กำลังต่อสู้
ก็เอาเขาแบบเขาบอกว่าเขาแก่ไง
ต่อสู้กับตัวเองก็ได้ ต่อสู้กับตัวเองอยู่หมายถึงว่าแบบ เราอาจจะที่ผ่านมาใช้เรียกว่าใช้ร่างกายหนักเกินไป เหมือนยืมเวลานะคนมาใช้เราไม่ค่อยได้พักผ่อนอะไรเงี้ยก็เหมือนร่างกายก็มาทวงเวลาจริงๆขอให้พักผ่อนเยอะๆนอนเยอะ
ก็เลยจะนอนแล้วก็
เดียวกับแมว
ก็วันที่ผ่านมาเมื่อเช้าเนี่ยนอนไป10 12 ชั่วโมง
อะไรทำให้เราตื่น
นาฬิกาปลุก
ถ้าไม่มีก็ยังไม่ตื่น
ไม่มานะไม่มางานมาไม่ทัน
ยังไม่ต้องนะคะ